แกะกล่อง lenovo thinkplus x15 pro ดีไซน์ล้ำสมัยหูฟังทรงกลมแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร เป็นไงมาดูกันเลย นี่นะครับเรามาแกะกล่องเจ้า lenovo thinkplus x15 pro กันนะครับว่าเป็นยังไง พอแกะกล่องออกมานะครับ เราก็จะเจอหูฟังแบบนี้เลยนะครับเจ้า Lenovo X15 Pro นะครับซึ่งเป็นดีไซน์ทรงกลมนะครับ ซึ่งเป็นแบบเกี่ยวหูนะครับสำหรับใส่ออกกำลังกายนั่นเองนะครับ กล่องนะครับก็จะมีสาย USB-C นะ ที่เด็ดนะครับก็ยังมีในส่วนของสายคล้องเคสแบบนี้ด้วยนะหูฟังเขาเป็นแบบทรงกลมแบบนี้นะ ซึ่งบอกเลยว่าเท่ล้ำสมัยสุดๆ ในปี 2024 แบบนี้เลยนะ ในการใช้งานก็แค่แงะออกมาแบบนี้นะครับ ก็สามารถพร้อมใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกทรงหนึ่งนะที่ผมบอกเลยว่าตั้งแต่รีวิวหูฟังมา ตัวนี้คือเท่สุดเลยนะครับ เป็นบลูทูธ 5.4 นะ ซึ่งเสถียรภาพสูงสุดแล้วนะครับ ตอนนี้ Hi-Fi นะครับ แล้วก็มีโหมด DNS ลดเสียงรบกวนอีกต่างหากนะครับ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ 4.5 ชั่วโมงนะครับ เมื่อใส่กับเคสก็สามารถยืดอายุไปถึง 20 ชั่วโมงเลยนะ ตัวนี้เขารองรับ Hot Swap นะครับ ก็คือสามารถเชื่อมต่อหลายอุปกรณ์ iPhone iPad ใช้พร้อมกันได้นะครับ อันนี้เจ๋งจริงๆนะ บอกเลยนะว่าหูฟังราคาหลักร้อยต้นๆ แบบเนี้ย Hot Swap นี่คือหายากมากๆเลยนะครับ เรามาลองสวมใส่กันดูนะว่าจะเป็นยังไง การสวมใส่กันนะครับ ต้องบอกเลยว่าหูฟังเบามากๆนะ ผมรีวิวหูฟังมาหลายตัว ตัวนี้บอกเลยว่าเบาสุดๆเลยครับ และที่สำคัญก็คือใส่กระชับรูหูนะครับ เหมาะมากๆกับการใส่ออกกำลังกายนะครับ มันเคลื่อนไหวง่ายครับ แล้วมันไม่หลุดนะครับ ใครที่มีปัญหาคือใส่คล้องหูแล้วเจ็บหู รุ่นนี้บอกเลยว่าไม่เป็นแน่นอนนะครับ ที่ต้องการหูฟังออกกำลังกายดีๆนะครับ แนะนำเลยนะครับ ใส่สบายจริงๆ เดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อบลูทูธกันนะครับ แค่ผมเปิดบลูทูธก็ขึ้นมาเลยนะครับ lenovo thinkplus x15 pro นะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ เราก็สามารถเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ
เสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็มาจากเจ้าไมค์ ThinkPlus X15 Pro เป็นไงบ้างครับ เสียงชัดเจนดีอยู่หรือเปล่าครับผม
โดยรวมนะครับ เสียงดีเกินคาดนะครับ เสียงกลางชัด เสียงเบสแน่น เสียงสูงใสนะครับ คุณภาพต้องบอกเลยว่าดีเกินราคาไปไกลมากนะครับ เป็นหูฟังที่คุ้มค่าน่าสนใจนะครับ เหมาะสำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการหูฟังดีไซน์ล้ำๆนะครับ เสียงดีราคาไม่แพงกดได้จากตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคไปแล้ว สวัสดีครับ